สวัสดีครับผมไม้องค์บากนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดถั่วทองนะครับนะฮะ แวะมาทำบุญกันนิดนึงนะครับ แล้วก็นัดกับคุณตีตลอนฮานะครับ หรือตีซุปเปอร์ดอนนะฮะหรือตีฉุกเฉินนะครับ แล้วแต่เพื่อนในวงการตลกเขาจะเรียกกันนะครับ ว่าตีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่มุมไหนของวัดนะครับ นี่เป็นวังมัจฉาด้วยนะครับปลามากมายนะฮะแล้วก็ใครอยากจะให้อาหารปลาก็แวะมาได้นะครับ ที่นี่นะฮะเดี๋ยวไปตามหาคุณตีซุปเปอร์ดอนก่อนดีกว่านะครับ นะฮะนี่บรรยากาศนะครับที่วัดถั่วทองนะครับเนี่ยมาทำบุญกันนะครับ นี่หยอดไปเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อทำบุญ100ก็ เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาทำบุญชำระค่าไฟค่าน้ำสงฆ์
ดูหน้าแล้วไม่น่าจะรู้จักบุญคุณโทษเลยนะ
ทำไว้หน่อยทำวันละนิดจิตแจ่มใส วันนี้ทำ5 บาทพรุ่งนี้ทำ10 บาททำอีก100รวมๆแล้วนานๆเรื่อยๆมันก็เยอะ มันก็บุญมันจะตามเราไปแต่อย่างอื่นมันตามเราไม่ได้เงินทองตามไม่ได้เสื้อผ้าตามไม่ได้
จริงหรือเปล่า
จริงนี่
ไม่แล้วไปถอนทุนที่ไหนวันก่อนเห็นคุยกับหลวงพ่ออยู่
แล้วก็ยืมหลวงพ่อมา เอาเงินหลวงพ่อไปปล่อย
บรรยากาศนะครับล้อมรอบนะครับ วัดถั่วทองของเรานะครับยังไงเขามีโอกาสก็แวะมาเที่ยว
ครับผม
นะครับบรรยากาศดีมากเลยอยู่ริมน้ำด้วยนะครับ
ดี
มีวังมัจฉาด้วย
แล้วก็วัดทางโบสถ์เนี่ยก็จะไม่เหมือนแบบไทยโบราณนะมันจะออกทางมันมอญ
อ๋อเขาเป็นอ๋อ
เนื่องจากปทุมนั่นติดกับมอญ
อยู่โซนเอ้ยคนมอญเขาพูดยังไงพอพูดได้ไหม
อ๋
มีเพื่อนมอญบ้างป่ะ
อเหมือนก็มี มอญกับม่าไม่เหมือนกันนะ
เอาไม่เหมือนกันยังไง
แต่คล้ายๆกัน
เนี่ย ไม่มอญสักนิดหนึ่งมอญสักนิดหนึ่ง
มอญอ๋อที่บ้านเรามีขโมยเยอะไหม
<laughs> คืออะไรครับมอญ
ขโมยเยอะไหม
อ๋อเขาจะออกสระออย
อีกคนก็บอกอ๋อที่บ้านแล้วขโมยแล้วพร้อมแพม
<laughs>
ก็มีนิดๆหน่อยๆทำไมเป็นภาษาเขา
อยู่ในวัดอยู่ในวัด อ๋อเป็นภาษาเขา นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่พี่ตีมายืนแอบอยู่ที่ <laughs> มาแอบอยู่ทำไมตรงนี้
ยืนแอบที่ไหนมาดูบรรพบุรุษของคุณเนี่ย
บรรพบุรุษไหนอ่ะ
ก็ได้ข่าวว่าบรรพบุรุษของคุณไม้มาอยู่ที่วัดถั่วทอง
คุณจะบ้าเหรอผมไม่ใช่คนปทุม
ไม่รู้เห็นคนเขาบอกกันเนี่ยบรรพบุรุษของคุณไม้เขาอยู่ที่นี่
คุณไปพบ
ผมก็เดินมาผมก็มาเห็นเจอโอ้ดำเหมือนกันนะ
จำใคร
เนี่ยดูนี่อยู่นี่อยู่ หัวเราะทำไมนี่มา อันนี้คุณแม่อันนี้คุณพ่อ
โอ้ยสาธุโอ้ยคุณจะบ้าแล้วคนสี
เด็กรุ่นหลังๆจะไม่รู้จักควายไม่รู้จักวัวแล้ว
ควายทำไมต้องหัน
จริงหรือเปล่าไอ้ควาย
เอาอุ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
นี่มีอาหารการกินเยอะแยะเลย
นี่ก็
นะ
อันนี้ นั่งกินไม่อร่อย
ทำไมอ๋อจะเรียนแบบบุรีรัมย์มั้งเถอะต้องยืนกิน
ซาร่าเข้ามา
อ๋อลิซ่าโอ้ซาร่าเนี่ยมาขาย
ลิซ่า
โอ้คนเนี่ย
อยากจะ
นี่อะไรเขาขายอะไรในซุ้มนี่
อันนี้เป็นมะม่วงพื้นบ้าน
เนี่ยอ๋อมะม่วงพื้นบ้านนั่นเขาทำอะไรในกล่องนะมะม่วงอะไรคุณรู้ไหม
ราคาถูกอันนี้
คุณรู้ไหมมะม่วงอะไร
ไม่รู้อ่ะ อันน่าจะเป็นอกล่องเล็กๆก็ทำเป็นมะม่วงกวน
ไม่ อ๋อเป็นมะม่วงกวนเอาแล้วเขาไปกวนพี่ตอนไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้กวนตีหรอกแต่ว่าเขากวนให้มันเข้ากันแล้วก็ทำเป็นแผ่นๆแล้วก็ตากแดด
อ๋อแต่ที่อีสานเขาเรียกมะม่วงแผ่นอ๋อแต่ภาคกลางเขาเรียกมะม่วงกวน ในกล้วยทอดนะครับมีกะหรี่พับด้วยนะครับชิ้นละ10 บาททำสดๆนะครับไข่นกกระทานะครับแต่วันนี้กะหรี่พับเราหมดแล้ว
กะหรี่ปั๊บเสาร์อาทิตย์จ้ะ
ครับนี่อาหารตามสั่งนะฮะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะนี่นะฮะ นี่ร้านก๋วยจั๊บกินอะไรอ่ะ
กล้วยทอด
กล้วยทอดอ้าวแล้วมาวัดถั่วทองไม่กินถั่วเหรอ
ไม่แต่เขาบอกว่าถ้ามาวัดถั่วทองถ้าไม่กินกล้วยทอดถือว่ามาไม่ถึงวัดถั่วทอง
แล้วจริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าประวัติของวัดถั่วทองทำไมเขาชื่อว่าวัดถั่วทอง
ไม่รู้อ่ะ
โนคุณไม่รู้หรอกเพราะคุณคนชั้นต่ำ
แล้วชั้นสูงรู้ไหมอ่ะ
ก็รู้ดิเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เก่าแก่เมื่อก่อนนี้จะเป็นตลาดค้าม้าวัวควาย แล้วทีนี้ทำไมถึงมีถั่วเข้ามา
ทำไมถึงมีถั่ว
ก็เพราะว่าคนที่มาค้าขายอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะชอบไม่แอบเล่นการพนันกันใช่ไหมพ
อ๋อเขาเรียกกำถั่ว
วกกำถั่วอย่างนี้ไง แต่ก็เป็นชื่อหมู่บ้านด้วยเมื่อหมู่ก็หมู่บ้านเนี่ยถั่วหมู่บ้านอะไรเนี่ยที่เขาชอบมาเล่นกันไงเล่นการพนันกัน
อ๋อมันก็เลย
ก็เลยกลายเป็นว่าถั่วทอง ตั้งให้มันเป็นมงคลหน่อยเมื่อก่อนถั่วอย่างเดียวหมู่บ้านถั่วอย่างเดียวมันก็ไม่เพาะไง
เออ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบ้านถั่วมาเป็นวัดก็เป็นวัดถั่วทองไปเลย
นะก็
เพราะฉะนั้นประวัติง่ายๆแต่เป็นวัดเก่าแก่แน่นอนนะฮะ
นะครับก็มากันแล้วกันแล้วนะพวกเราก็แวะมาเยี่ยมเยียนนิดหน่อยเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆแล้วเราก็จะมาบอกท่าน
ครับผม
ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปวัดไหนไปทำที่ไหน ก็ต้องช่วยดูนะไม่ใช่ดูนะพวกเราอยู่ไม่ได้นะช่วยกด subscribe ช่วยให้แรงใจกดติดตามกดแชร์ด้วย
กด
ถ้าไม่แฮวแช่งนะ
โอ้โห ทำไมกระเด็นมาเป็น หัวกระเด็น
ถ้าไม่ดูไม่แชร์
เพราะ เราแช่งด้วยมีแช่งด้วยยังไงก็ฝากไว้นะครับยังไงติดตามพวกเราด้วยนะครับจะพาไปไหนจะไปดูอะไรหรือจะไปกินอะไรนะครับไปพบอะไรถ้างั้นถ้าเกิดว่าท่านไม่ติดตามเดี๋ยวท่านจะพลาดนะครับสิ่งดีๆจากสองคู่หูคู่ฮาพาไปทั่วนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ใช่
EP หน้านะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ